ต้นพันธุ์ค่อนข้างแพงนะครับ ว่าใบมันงามครับ ใบแดงผลแดงนะครับ พวกนี้ อโยธยา3ใบแดงครับ ซื้อมาปลูกเพิ่ม เพื่อสิเอาเป็นต้นแม่พันธุ์ขยาย ต่อไปอีกครับ ซื้อเขาต้นละ400ครับถ้าเขาซื้อมาปลูก แพงครับ พอดีซื้อมาต้นหนึ่งแล้วก็ ขยายได้หลายครับ ปลูกมันใหญ่แน่เราก็ขยายเอาจัง ลดต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์ของเราเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เช้าสายๆแดดกำลังแห้งๆของวันที่ 28 ตุลาครับ 2567 วันนี้ลงฝรั่งเพิ่มครับ เป็นกิ่งตอนที่ผมขยายพันธุ์เอง เป็นหงจวนซื้อครับพี่น้อง ขยายพันธุ์ตอนมาแล้วก็ช่ำไป ติดแล้วก็สิขยายว่าสิขยายจาก2แถวครับ2แถวไปทางนี้ครับ พื้นที่สวนตอนนี้ก็ โล่งๆอยู่ครับซุ่ม กำลังซุ่มปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ครับก็มีถั่วมีแตงมีข้าวโพดกำลังเพิ่งลงครับบางอันก็เพาะในถาดอยู่ ยากนำบักซีดาครับช่วงนี้ก็ ดูแลแน่ ตอนกิ่งไว้แน่แล้วก็ ตัดแต่งกิ่ง ยังบ่ทันมีเก็บหลายดอกพี่น้องแก่บ่ทันครับฝรั่ง พี่น้อง FC จองก็ หลายหลายคนอยู่ครับยังบ่ทันได้แล้วก็ นำหมู่บ้านก็ถามกันพอสมควรครับ ฝรั่งยังบ่แก่ครับเดี๋ยว ถ้า พอตัดส่งก็สิทยอยส่งให้พี่น้องผู้จองมาก็หลายคนอยู่ครับ ใจเย็นๆครับพี่น้อง
ได้กินทุกคนค่ะ
มันแก่บ่ทัน มันแก่บ่ทันแล้วก็ผิวมันบ่สวยก็บ่ได้ส่งแน่ครับ บางเทื่อผมก็สับใส่กล่องขาย นำหมู่บ้าน ฝรั่ง พวกนี้อายุ เกือบๆปีแล้วครับจะปีตีไปปีนึงแล้ว
เดือนหน้าก็ปีแล้วค่ะ
ครบปีแล้ว
วันที่ 10ก็ครบรอบแล้ว
ตรงนี้ก็เรียกว่าสิปลูกของจวนซื้อเพิ่มครับ ของจวนซื้อเพิ่ม สัก2แถวนี่แหละพี่น้อง เพิ่มมาครับมาเบิ่งกันปลูกฝรั่งครับเพื่อพี่น้องอยากปลูก
ไปเลยค่ะ
ปีนึงก็ได้เก็บผลผลิต ที่จริงมัน2รอบไปแล้วครับ ได้เก็บผลผลิตไป2รอบแล้วครับฝรั่ง ปลูกง่าย โตไว ได้กินไวครับ สิปลูก ไว้กินเองหรือว่าปลูก เชิงพาณิชย์ก็ ถือว่า เป็นอิหยังที่ให้ผลผลิตไวอยู่ครับ หาปลูกอยู่ครับไส้แดง ตลาด ยังสิไปได้อีกอยู่ผม เท่าที่ผมคาดการณ์ เพราะว่า ลูกค้ามีความต้องการ
สูงบ่
หลาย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 เติบอยู่ครับ
ปลูกกินก็ดีปลูกขายก็ดี
เป็นไส้แดงไต้หวัน ผู้ลางคนอาจจะเวลาปลูกอาจจะขุดหลุม ใหญ่ๆกว้างๆ50คูณ50ลึก50กว้าง50แต่ผมบ่ได้ขุด
รากเดินดีนะ
ลึกครับ ขุดแค่พอ เอา อัน ดินเขาลงได้นี่ต้นพันธุ์เขาลงได้นี่ก็พอแล้วครับเพราะว่าฝรั่งมันหากินหน้าดิน หากินหน้าดินเขาบ่ต้องลงลึก หากเขามันสิหากินอยู่บริเวณหน้าดินนี่ครับ ดินกบ ปลูกง่ายๆดินกบแล้วก็ พยายามเอาตุ่มมัน ตุ่มกับดิน ปกตินี่ให้เพียงกัน พอแล้วครับ ไป บ่ทันใส่ปุ๋ยครับ ปลูกไว้เดือนหนึ่ง20 มื้อถึง30 มื้อค่อยเริ่มให้ปุ๋ยครับ ให้เขาติดก่อน แล้วก็รดน้
รดน้ำทุกวันวะ
ำแล้วก็ ห่มฟาง แค่นี้ครับ ง่ายมาก ฝรั่ง ไม่ใส่ปัญหาเลยครับไม่ใส่เรื่องยาก ปลูกง่ายโตไว สำหรับกิ่งพันธุ์ พี่น้องก็ถามมาพอสมควรครับ ผมมีทรงคือกันแล้วพี่น้องยังบ่ทัน ได้ มีทรงครับพึ่งตอน อาจจะมีทรงแน่ประมาณจัก 4-5 เดือนพู้นละครับ เพราะว่าการตอนซั่วสิออกรากกับ3 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหน้าหนาวแห้งออกรากยากอีก หลุมปลูกห่มฟางไว้สักหน่อยครับ รักษาความชื้น ฝรั่งมักความชื้นแต่ว่าแฮ่งบ่มักน้ำขังนะครับ น้ำขังมันสิรากเน่า รากเน่าโคนเน่าสิตามมาครับ ส่ำนี้แหละครับ ระยะปลูกผมใส่อยู่ที่2 เมตร 50คูณ2 เมตร 50คูณ น่าจะ2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรอยู่ครับ ระหว่างแถวนี่2 เมตร 50
อันนั้น
ระหว่างต้น ระหว่างแถว2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรพู้นละพี่น้อง ผู้ใดพื้นที่หลายปลูก3 เมตรคูณ3 เมตรก็ดีครับ ดูแลง่าย บ่เกะกะ สำหรับคนพื้นที่หลาย
แนววัด แนววัด อั่น คือเก๋ดีแท้ แนววัดคือเก๋ดีแท้เป็นไม้บ่ ปลูกจั่งซี้นี่แป๊บแป๊บเดะค่ะได้กินหมาก เวลามันก็เดินเร็วเนาะค่ะ จับบักจกอยู่จั่งซี้แป๊บเดียวได้เก็บผลผลิตแล้วเดะ คือจั่งปลูกมื้อนี้มื้ออื่นได้เก็บนี่บ่
นั่นแหละ
มาแล้ว
เบิ่งดินนะพี่น้องสภาพดิน เป็นตะปลูกหยังงามบ่ครับ
พู้น
ที่แรกก็คิดว่าสิบ่ได้กินเด้อเนาะ
แม่น
ฝั่งนั้นเขาปลูกกับทรายจ๋าเลย ฝั่งนี้ทั้งทรายทั้งแข็ง
อันนี้ก็โพนจ๋า ดินแข็งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฟังเสียงบักจกโลด
แข็ง
ดอนแพ็ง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 อยู่ เด้อ
แข็งดินบ่มี
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ บางคนอยากลองก้นหลุมก็ลอง ขี้ไก่หรือว่าขี้หมู ขี้งัวจักหน่อยก็ได้ครับ แต่ว่าวิธีที่ง่ายคือแบบนี้ครับ เราบ่ต้อง แค่ขุดหลุม พอปลูกได้นี่ก็เอาแล้ว ถือว่าใช้ได้ครับ พอเขาติดแล้วค่อยบำรุงน้ำก้นครับ ขนาดดินผมซ้ำนี่ยังปลูกได้ซ้ำนี่พี่น้อง ห่อเต็มต้นอยู่
เต็มต้นอยู่ค่ะ
ส่วนดินพี่น้องดีๆนี่ ไปปลูกแห้งสีงามกว่านี้อีกครับ มาดินทราย
หยังเนาะบัดนี้คือ เหยียบตอไม้บ่ เนี่ย เกิบก็บ่ใส่ สวัสดีค่ะพี่น้องไป
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังคะ
ก็ปลูกฝรั่ง
เป็นตาได้กินหมากบ่คะ
กิน มั้ง
<laughs>
หอดบ่พ่อครับ
พอ
เหลือหาต้นค่อยจะครบแถว
พลังงาน
มีเท่าไหร่มี21ต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
พันฝรั่ง
มา
หอดบ่พ่อเลย
อีกต้นหนึ่งค่ะคุณเอ็ม
ต้นสุดท้าย
ต้นสุดท้ายแล้ว
เหลืออีก5หลุมครับค่อยสิครบ ค่อยสิสุดแถว
มาคุณเอ็มนั่งลง
ถมดินแล้ว
ต้นไม้ต้อยกัน งานต้นไม้
หากมันออกหลายเลยตัวนะ
หากเดินดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ตอนนี้จากเดือนแล้วนี่
โดนเติบแล้ว จำบ่ได้มันทยอยตอนทยอยตัด
จมม้นใส่พร้อม ลูกดกผลดก เหลือกินเหลือขายเหลือแจก
บุญแจกจ่าย
ขายแน่ แจกแน่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พอได้ต่อยอดค่ะ
ครับก็เหลือพื้นที่
เสร็จแล้ว
อีกสามแถวนี้ผมว่าสิลงข้าวโพดครับทัดไปนั่นลงแล้วข้าวโพด เขียวๆอยู่พุ่นกับข้าวโพดครับกับถั่วฝักยาวปลูกแล้ว ปลูกข้าวโพดแล้วก็ กำลังขยาย ใบแดงครับ มักฝรั่งใบแดงแล้วพี่น้อง ซื้อต้นพันธุ์มาเสียบยอด ศรีสะเกษ3กับอโยธยา3กับแดงสตรอเบอรี่ไว้อยู่ครับ จักสิติดได้ขยายลงนี่บ่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับที่ผมเสียบไว้ แล้วก็มีลงฝรั่งหลายสายพันธุ์อยู่ทางหน้าเดี๋ยวไปไล่เบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ครับตอนนี้ที่สวนก็มีหลายสายพันธุ์นะครับพี่น้อง หลักๆที่ลงก่อนก็จะเป็นหงเปาสือ แล้วก็หงจวนสือแล้วก็เฟิร์นหงมีครับ พาลงบัวปลูกบักนาวไว้นี่ บ่เป็นก้าวก็เลยเปลี่ยนครับเป็นฝรั่งใบแดงครับอันนี้ ต้นพันธุ์ใบแดง ครับ แดงอโยธยา3ซื้อมา ทำพันธุ์ครับ ต้นพันธุ์ค่อนข้างแพงนะครับ ว่าใบมันงามครับ ใบแดงผลแดงนะครับพวกนี้อโยธยา3ใบแดงครับ ซื้อมาปลูกเพิ่มเพื่อสิเอาเป็นต้นแม่พันธุ์ขยาย ต่อไปอีกครับ นี่ก็เป็น เอกเมืองน่าน เอกเมืองน่านครับ แดงศรีสะเกษ2ครับใบแดงผลแดง ฝั่งนี้ก็ ขยายเพิ่มเพื่อนครับ ต้นแม่พันธุ์มาเพชรมณี เพชรมณี เพชรภูทร กับเพชรภูทร เบอร์2เพชรภูทร ฝั่งนี้ก็มี หยาดทิพย์ครับ หยาดทิพย์แล้วก็ พลอยสยาม หยาดทิพย์กับพลอยสยามเพิ่นหวานหวาน จะ เป็นฝรั่งรสชาติหวาน โอ้ ลงทุนหลายกันนะครับ ฝรั่ง เพราะว่าต้นพันธุ์เขาเจ้าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผู้เพิ่นปลูกเพิ่นก็พัฒนาสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆ เฮาตามบ่ทัน ตามทันก็เบิดหลาย แดงเจ้าสัวครับ ส่วนปลูกที่ปลูกไว้ก่อนก็สิมีแดงปาปิยอง ได้ห่อหน่วยอยู่สองหน่วยครับ กำลังตัดแต่งกิ่งสิเอาหน่วยใหม่ อันนี้แดงอโยธยา 3 ผมตัดไปเสียบจนบ่เหลือยอดเลยครับ ตัดไปเสียบเบิดแล้ว อันนี้แดงศรีสะเกษเบอร์ 3 ครับ แมงเจาะใบจักหน่อยแต่ว่าแฮ่งสวยครับ ใบแดง มีลูกให้เบิ่งอยู่หน่วยหนึ่งครับ ยังบ่ทันแก่ดอก ใบแดง ผลแดงครับ ใบแดงผลแดง เนื้อข้างในแดง แดงงอดฮากครับพันธุ์นี้ ศรีสะเกษเบอร์ 3 ตัดไปเสียบยอดไว้ รอขยายลงแปลงอีกครับ อันนี้เป็นศรีสะเกษ เอ้ย บ่แม่นติละ แดงสตรอเบอรี่ครับ ตัดไปเสียบยอดหมู่บ้านนี้คือกันครับ ยังแน่บาดนี้ พริกก็พอได้เก็บขายแน่ครับ ผมก็ลงข้าวโพดทางนั้น ปลูกรุ่นก็มีถั่วฝักยาวครับ เพิ่งลงได้ 2-3 มื้อ มีข้าวโพด อันหญ้านี่บ่ได้ปลูกครับ เกิดเองหญ้า หญ้างามกว่าข้าวโพดครับพี่น้อง เขียว สิได้มาเอาหญ้าอีก ทรงบ่งามปานใดดอกครับ ข้าวโพดหวานชมพูครับ ลองพันธุ์ใหม่ลองเบิ่งครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานชมพู ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานก็มี ปลูกจักสิทรงบ่เป็นตาเกิดดีพี่น้อง ข้าวเหนียวม่วงแต้มก็มีครับ หลายสายพันธุ์ เอาเด็กๆ ให้บ้านกินข้าว
กลับบ้าน หิวข้าวแล้ว
ก็มีแตงครับ เพาะไว้ ยังบ่ทันได้ลงแปลงอยู่ คือเหี่ยวแต่ มีแตง มีฝรั่งขี้นกครับ เพาะไว้เตรียมสิเฮ็ดต้นพันธุ์ เสียบยอดครับ นี่ข้าวโพดเพาะไว้แต่ซ้ำ ก็เป็นข้าวโพดครับ อันนี้เป็นฝรั่งขี้นก ซื้อเขาเจ้ามาก็มาเสียบก็แพงครับ เพาะเอง ลองเบิ่งครับ ไปเด็กๆ หิวข้าว
หิวข้าวแล้วจ้ะ
ไปเบิ่งอยู่บ้านอีกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเสียบ ที่ผมเสียบยอดไปแล้ว ครับ อันนี้เป็นฝรั่งใบแดงศรีสะเกษเบอร์ 3 ครับ ที่เสียบยอดไว้อยู่ครับ มีศรีสะเกษเบอร์ 3 อโยธยาเบอร์ 3 แล้วก็แดงสตรอเบอรี่ครับ เสียบยอดไว้อยู่ ยังบ่ทันครบมื้อเปิดครับ ต้องรอลุ้นอีกว่าสิติดจักต้นหรือว่าตาย แล้วเบิ่งก็มีติดแน่ ตายแน่ครับ อันนี้เพิ่งเสียบไป อันนี้วันที่ประมาณวันที่2ก็เปิดได้ครับ แต่ว่าซุมนี้ เพิ่งเสียบไปเมื่อวานก็มี พี่น้องจั่งซี้ก็ขายได้เลยครับ ต้นฝรั่งขี้นกแบบนี้ ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นอาชีพนี่ รายได้เสริมนี่เพาะขาย ผมซื้อมาต้นละ20 บาท สั่งมาต้นละ20 บาท เพาะขายได้คือกันเลยครับ นี่ครับ ซุมนี้เป็นซุมที่เปิดถุงออกมาแล้ว ก็มีติด ต้นที่คิดว่าติดก็ประมาณนี้แหละครับ กำลังแตกยอดก็มี ศรีสะเกษเบอร์3ครับ สิขยายลงแปลง กำลังแทงยอดแดงๆครับ ใบแดง หลงรักฝรั่งใบแดงแล้วพี่น้อง มันงามไหมครับ รอให้มัน แตกยอดออกมาจักหน่อยก็สิเอาลงแปลงแล้วครับ ซุมบ่ติดก็หลายครับ เสียบบ่ติด แต่ว่าฝึกฝีมือนำพอดีพี่น้อง ซุมนี้ก็ฝรั่งขี้นกสั่งมา สั่งมาไว้จะเสียบครับ ยังบ่ทันต้นพอเสียบได้ เสียบไปแล้วก็นะครับกำลังแทงยอดตุบุทิปิขึ้นมานี่ กำลังแตกยอดดูสิ ใบเขาสีแดงสวยงามครับศรีสะเกษเบอร์3ดก รสชาติดี พาพี่น้องปลูกฝรั่งเนาะครับมื้อนี้เนาะ แล้วก็มาเบิ่งว่าผมกำลังเฮ็ดหยังแหน่ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วฝักยาว แล้วก็ช่วงนี้ก็เน้นไปทางฝรั่ง ใบแดงครับ ฝรั่งใบแดงขยายลงแปลงเพิ่มครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดี สวัสดีครับ เดี๋ยวเปิดถุงอาจสิถ่ายเบิ่งใหม่พี่น้อง สิได้เบิ่งว่ามันติดจักต้น
รอติดตามเด้อค่ะ
นี่ซื้อเขาต้นละ400ครับ ถ้าเราซื้อมาปลูก ก็แพงครับ พอดีซื้อมาต้นหนึ่งแล้วก็ ขยายได้หลายครับ ปลูกมันใหญ่แหน่เราก็ขยายเอาจั่ง ลดต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์ของเราเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ